รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร้อยวันพันปีไม่เคยจะให้พรใดๆรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง ร้อยวันพันปีให้เธอได้รักกันสบายรักเธอเกินใครให้มีแต่เฮงเฮงเฮง เฮง เฮง
เฮงเฮงเฮง
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ล่วงหน้าคร
เยั
บ้
อั่งเปาตัวตัวกาย
อ่างเปาตัวตัวกาย
เฮ้ยจบรายการแล้วก็
เอ้ยยังครับ
ยังค่ะโอ้ขอตังค์แล้วปิดจบเลยนะคะคุณอา
ทักทายแฟนก่อนสวัสดีคร
อ่ะ ใช่ค่ะสัวัสดีค่ะสวัสดี
บ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสปอร์ตปังปัง
ปังปัง สวัสดีคุณอาด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีคุณอานะครับผม
นี่เจอกันตั้งแต่ช่วงแรกแบบนี้เลยเพราะว่าวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันพิเศษวันตรุษจีน1
ครับ
ใช่ครับ
กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้
ใกล้แล้วครับผมก็เลยมาขออั่งเปาคุณอาไปก่อนล่วงหน้า
ใช่ค่ะ เอายังจะขออีกเหรอคะ
ใช่ครับ
เอาค่ะ
<laughs> คุณอาครับตรุษจีนเนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องจีนๆกันดีกว่าคุณอา
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
เขาบอกว่ากีฬาบางประเภทเนี่ยครับเป็นกีฬาที่ประเทศจีนคิดค้นขึ้นมา
อย่างฟุตบอลนะ
ใช
ใช่นั่นคือกีฬาระดับที่นิยมที่สุดในโลกเลยก็
่
ใครๆก็คิดว่าเกิดที่อังกฤษ
ว่าได้ ถูกต้องครับ
ถูกต้องค่ะ
แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
เพราะมันโด่งดังแบบเป็นกีฬาที่ฮอตฮิตทั่วโลกมากๆเลยค่ะโอ้โหแต่แบบ
แต่จริงๆคือจีนเป็นคนคิดค้น
ไม่น่าเชื่อเนาะแต่เดี๋ยวมีรายละเอียดในรายการมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างแน่นอนนะคะต้องรอติดตามนะคะกับช่วงรู้ไปหมดว่าตรุษจีนเนี่ย
ใช่ครับผม
2565 กีฬาอะไรที่ถือกำเนิดขึ้นมาที่ประเทศจีนบ้าง
ใช่ครับ
นอกจากฟุตบอลยังมีอีก
กอล์ฟนี่ก็ใช่ใช่ไหม
กอล์ฟที่บางคนบอกว่าเป็นสกอตแลนด์แต่จริงๆแล้ว
อ๋อ
จีนเริ่มก่อนสกอตแลนด์ตั้งเกือบ500 ปี
นี่ครับคุณผู้ชมครับผม นี่คือต้นกำเนิดที่แท้จริงของกีฬาฟุตบอลและก็กอล์ฟเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับผมแล้วเรื่องดังปังๆวันนี้ครับจะมาพูดถึงที่มาที่ไปของใบเหลืองใบแดงในกีฬาฟุตบอล
ค่ะ ใช่
โอ้ถ้าหากว่ามันไม่มีใบเหลืองใบแดงโชว์ให้เห็นเนี่ย
ครับ
คนดูก็ไม่เข้าใจ
ค่ะ
สมัยก่อนทำไงคุณนาก่อนจะมีใบเหลืองใบแดงเนี่ย
อิฟเหรอคะอิฟอิฟ
กรรมการทำไงสมมติทำฟาวล์ครั้งแรก
เดี๋ยวติดตามดีกว่า รายละเอียด
เดี๋ยวรู้กันว่าจะเป็นไงแต่มีที่มาที่ไปแน่นอนว่าทำไมถึงใครเป็นคนก่อตั้งสิ่งนี้ขึ้นมา
เออ ค่ะซึ่ง
นะครับ
น่าสนใจมากน่าสนใจมาก
มันดี น่าสนใจเพราะมันกลายเป็นแบบที่รู้กันโดยทั่วไปเลยตอนนี้ว่ามันหมายความว่าอะไร
และจุดกำเนิดของใบเหลืองใบแดงนั้นมีที่มาบนถนนด้วยไม่น่าเชื่อ
เหรอ
เป็นไปได้ยังไง
นี่อ่ะต้องรอติดตามในรายการนะคะรับรองเดี๋ยวได้รู้กันแน่
ครับผม ครับ
ส่วนวันนี้เดี๋ยวท้ายรายการเราก็จะมาถามคุณอาเช่นเคย
ครับในช่วง Q&A นะครับสงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุครับจะมาถามคุณอาว่าคุณอาไปเมืองจีนบ่อยแน่นอนนะครับทั้งไปเล่นกอล์ฟเอยไปดูกีฬาโอลิมปิกเอยอยากรู้ว่ามีสิ่งไหนที่คุณอาเนี่ยประทับใจเกี่ยวกับจีนบ้าง
ค่ะ อ่
ครับ
ห้องน้ำผมเดาเลยอย่างแรก
า โอ้โห
<laughs> ประทับใจเอาพูดประทับใจ
ประทับใจคำว่าเพราะว่าคำว่าประทับใจบางทีคือจดจำ
ใช่
อ่าใช่ใช่
ใช่เดี๋ยวได้รู้กันในช่วง Q&A นะครับ
ใช่อุ้ยรับรองว่าประสบการณ์น่าสนุกแน่ถ้าคุณอาพูดไว้ขนาดนี้นะคะแต่เดี๋ยวตอนนี้เราไปพักกันก่อนคุณผู้ชมเจอคุณอาในช่วงสุดท้ายแน่นอนแต่ว่าช่วงหน้ารู้ไปหมดกลับมาติดตามกับเรื่องตรุษจีน 2565 กีฬาอะไรถือกำเนิดที่ประเทศจีนสักครู่ค่ะ
ครับ ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆนะครับผมและนี่คือช่วงรู้ไปหมดครับ
ใช
ตรุษจีน
่
2565 กีฬาอะไรถือกำเนิดที่ประเทศจีนบ้าง
นี่โอ้โหเมื่อสักครู่นี้คุยกับคุณอากันไปแล้วนะคะว่า
ใช่ครับ
ไม่น่าเชื่อจริงๆค่ะว่าจริงๆแล้วประเทศจีนเนี่ยนะคะคือต้นกำเนิดกีฬาฟุตบอล
ซึ่งเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดในโลก
หลายคนจะเข้าใจว่าต้นกำเนิดฟุตบอลเนี่ยอยู่ที่ประเทศอังกฤษ
ใช่ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่เลยนะคุณผู้ชมแล้วที่สำคัญนะคะกีฬาชนิดนี้เนี่ยถือกำเนิดในประเทศจีนขึ้นมาเมื่อ 3,000 กว่าปีมาแล้วด้วยนานมาก
ใช่ เขาเรียกว่าเป็นกีฬาที่ตั้งแต่แบบราชวงศ์เก่าๆ
ใช
นะครับเป็นค่นที่คิดค้นขึ้นมาเมื่อ 3,000 กว่าปีที่แล้วนะครับผมซึ่งกีฬาฟุตบอลเนี่ย มีชื่อนะเรียกว่าซูจู้ครับผมซึ่งแปลว่าเตะลูกบอลนะฮะ
นี่นะคะต้องบอกว่าในวรรณกรรมจีนสามก๊กเนี่ยจริงๆเขามีการเขียนถึงกีฬาซูจู้ด้วยนะคะว่า
ครับ
เป็นการเตะลูกบอลลูกกลมๆเนี่ยในหมู่ทหารด้วยกัน
อืม อ่า
นะคะแล้วเขาก็จะมีการแบบว่าเอาลูกบอลที่เอากลมๆเนี่ยมาใช้คือทำจากหนังสัตว์
ครับ
แล้วก็เย็บให้มันกลมแล้วข้างในเนี่ยยัดไว้ด้วยขนสัตว์อีกทีหนึ่งส่วนอีกหนึ่งกีฬาค่ะคุณผู้ชมที่ก็พบหลักฐานเหมือนกันนะคะว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นต้นกำเนิดขึ้นมานะคะนั่นก็คือกีฬาที่เรียกว่าฉุยวาน
ครับ นั่นคือกีฬากอล์ฟนั่นเอง
กอล์ฟค่ะใช่คือฉุยวานเนี่ยถ้าเกิดว่าแปลตามภาษาจีนเนี่ยแปลว่าตีลูกกลม
ครับผมซึ่งหลายๆคนคิดว่ากอล์ฟเนี่ยเอ้า
ดูดิ
ไม่ใช่สกอตแลนด์เป็นคนคิดเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่นะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยประเทศจีนเป็นคนที่คิดค้นต้นกำเนิดกีฬากอล์ฟขึ้นมาก่อนสกอตแลนด์ถึง500ปีด้วยกัน
ใช่เพราะว่ามีการบันทึกนะคะเป็นหลักฐานเลยค่ะครั้งแรกเนี่ยราวๆพุทธศักราช 1,500
ใช่ครับผม
ซึ่งนานมามากแล้วนะคะว่าเกิดก่อนที่สกอตแลนด์อย่างแน่นอนนะคะกอล์ฟเนี่ยที่ถือกำเนิดที่สกอตแลนด์เนี่ยนะคะบันทึกครั้งแรกค่ะพุทธศักราช 2000 มีความเหมือนกับกอล์ฟในสมัยปัจจุบันมากกว่ากีฬาฉุยวานในประเทศจีน
อ่าคือต้องบอกว่าฉุยวาเนี่ยเป็นกีฬาที่กษัตริย์ในราชวงศ์ของจีนเนี่ยเขาตีกันเมื่อสมัยก่อนแต่ว่าที่สกอตแลนด์คิดค้นเนี่ยจะเป็นกอล์ฟที่เหมือนกับยุคปัจจุบันนี้มากขึ้น
ค่ะ ใกล้เคียงมากกว่า
ใช่ครับก็คือ ฉุยวาเนี่ยคือสมัยก่อนพวกกษัตริย์ของจีนเนี่ยเขาจะตีกันโดยลูกกอล์ฟที่เขาตีกันเนี่ยคือลูกทองคำ
โห
เป็นทองคำแท้ๆแล้วมาตีกันจริง
โอ้โห รวยๆเลยอะเอา
รวยๆหรูหราอลังการมาก
ทองคำมาตีเล่นนะคุณ
ใช
หรื่อเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ทองคำเนี่ยก็ที่จีนก็จะนิยมแบบเป็นหยกอะค่ะ
ครับ
หยกที่เป็นลูกกลมๆเนี่ยก็จะเอามาตีกันซึ่งความหนักมันก็แบบ
อ่าฮะอ่าฮะ หนักกว่าลูกกอล์ฟเยอะ
ก็น่าจะหนัก มันน่าจะหนักเพราะฉะนั้นไม้กอล์ฟสมัยก่อนมันต้องแข็งแรงมากนะ
นะครับ จริงครับ
แล้วมันต้องใหญ่ด้วยไหมอะดูจากในรูปมันดูใหญ่นะ
ลูก ลูกกอล์ฟกับหยกมันมีความหนักมากเนาะ
ใช
นะครับ
่
อันนี้ก็เป็นกีฬาของกษัตริย์สมัยก่อนของราชวงศ์จีน ฉุยวาน
ใช่ค่ะแล้วก็จริงๆมันก็มีความคล้ายกับปัจจุบันไหมที่แบบกีฬากอล์ฟเนี่ยคนก็จะมองว่าเป็นกีฬาสำหรับคนที่มีตังค์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะแบบต้องใช้เงินในการเล่นในอะไรแบบนี้ในการลงทุนนะคะ
ครับผม
นอกจากนี้มีอีกหนึ่งกีฬาที่หลายคนเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นประเทศจีนแน่นอนเป็นต้นกำเนิด
ปิงปองไหมผมให้ทาย
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วปิงปองเนี่ยเป็นกีฬาที่ถ้ามีการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะโอลิมปิกเนี่ย จีนเหมาหมดทุกเหรียญ
อืม
โดยเฉพาะเหรียญทองคือเหมาเกือบทุกเหรียญน่ะประเทศจีนน่าจะเป็นประเทศที่คิดค้นหรือว่าต้นกำเนิดกีฬาปิงปองนี้ขึ้นมาแต่ว่าที่จริงแล้วไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ใช่ ไม่ใช่ค่ะซึ่งอ่ะปิงปองเนี่ยชื่อเรียกของเขาที่แท้จริงก็คือ table tennis ใช่ไหม
ครับผม
ต้นกำเนิดที่แท้จริงของ table tennis เนี่ยนะคะเกิดขึ้นที่อังกฤษค่ะ
อ้าว
โอ้ my god มันเหมือนสลับกันไหม
สลับกันซะงั้น
ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยปิงปองถือกำเนิดขึ้นที่อังกฤษเนี่ยคุณผู้ชมคือตามภาพอาจจะเห็นเลยว่าเหมือนชนชั้นสูง
ครับ ครับผม
เขาจะเล่นกันหลังจากที่เขาแบบดินเนอร์เสร็จแล้วแบบไปอุ้ยไปแบบ
อ่าย่อยอาหาร
เออย่อยไปย่อยกันเถอะ let's go เนี่ย
อ่าก็คือใส่ชุด่ราตรีแล้วก็ตีกันได้เลยหลังจากดินเนอร์เสร็จนะครับ
ใช ถูกต้องนี่กำเนิดมาตั้งแต่ปีคริสตศักราชนะคะ 1900 นี่แหละคุณผู้ชมที่อังกฤษเขาถือกำเนิดขึ้นมาแต่อย่างที่กันนภัทรบอกไป
ครับผม
<laughs> เรียกเต็ม
การนภัสบอก
อย่างที่กันบอกไปค่ะคุณผู้ชมว่ากีฬานี้เนี่ยกลายเป็นว่าตอนหลังมาประเทศจีนมีการฝึกฝน
ครับ
จนกระทั่งได้เหรียญทองโอลิมปิกตลอดเวลาคนเลยเข้าใจว่าโอ้โหต้นกำเนิดมาจากจีนแน่นอน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อังกฤษซะงั้น
อ๋อ
นะครับสลับกันเนาะ
ใช่
คืออังกฤษแทนที่จะคิดค้นฟุตบอลไม่ใช่จีนเป็นต้นกำเนิดแต่ ปิงปองอังกฤษต้นกำเนิดเออ
อืมถูกต้องเพราะว่าที่ผ่านมานะคะนับตั้งแต่มีการแข่งขันขึ้นมาสำหรับ
น่าแปลกนะครับผม
table tennis ในโอลิมปิกครั้งแรกในปี 1988 เลยที่กรุงโซลเกาหลีใต้
ครับ
จนถึงโตเกียวโอลิมปิกปี 2020 เนี่ยนะมีการชิงเหรียญทองเนี่ยนะคะรวมไปทั้งหมด 37 เหรียญทองแล้วทีมชาติของจีนเนี่ยครองไปถึง 32 เหรียญทองอ่ะ
โอ้ my god
เขาเก่งจริง
พลาดไปแค่5 เหรียญทองเท่านั้นเอง
ใช่
แล้วผมเชื่อว่าใน5เหรียญทองที่พลาดเนี่ยก็อาจจะมีเหรียญเงินเหรียญทองแดงนะผมว่านะผมเดานะ
ถูก แต่ที่น่าสนใจกลายเป็นว่านักกีฬาจากอังกฤษอ่ะ
ครับ
ไม่เคยได้เหรียญโอลิมปิกจาก table tennis เลย
เออ อันนี้น่าแปลกมาก
เขาอาจจะถนัดเขาแบบ เส้นเขาอาจจะไปทางฟุตบอลมากกว่าเนอะ หูยแสดงว่าจีนเนี่ยต้องนับถือเขาเรื่องระเบียบวินัยเรื่องการฝึกฝนเหมือนเขาแบบมีความอดทนมากจริงๆอ่ะ
เออเออเออ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
และอีกหนึ่งกีฬาที่หลายคนคิดว่าจะเป็นกีฬาที่กำเนิดจากประเทศจีนแน่นอนนะครับผมนั่นก็คือกีฬาแบดมินตันครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่านักกีฬาหลายๆคนของจีนเนี่ยนะครับผมได้รางวัลในการแข่งแบดมินตันเยอะมากๆ
ใช่
แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ครับ ซึ่งที่จริงแล้วนะครับผมกีฬาแบดมินตันเนี่ยมาจากการนำกีฬาตีลูกขนไก่ ข้ามเน็ตของอินเดียเนี่ยข้ามมาในประเทศอังกฤษในช่วงปี 1873 นะครับผมแล้วก็ได้รับความนิยมเล่นกันในคฤหาสน์แบดมินตัน นี่อย่างในภาพนี้นะครับนี่ครับคฤหาสน์แบดมินตัน
โหสวยงาม
ตีกันในนี้เลยก็เป็นชนชั้นสูงอีกเช่นเคยสมัยก่อน
ใช่คือเชื่อเลยนะว่าในสมัยก่อนนะอาจจะแบบ คือเหมือนเวลาว่างอะแล้วเขาแบบมาทานข้าวด้วยกันมาพบปะมาปาร์ตี้สังสรรค์กันแล้วก็คงคิดว่าแบบต้องมีเกมอะไรขึ้นมาเล่นฆ่าเวลา
ครับ ใช่ คือเมื่อก่อนนะครับเขาจะเรียกกีฬานี้ว่าเกมแห่งแบดมินตันก่อนที่จะกลายมาเป็นเรียกแค่แบดมินตันเฉยๆในยุคต่อมา คือจริงๆไม่ทราบที่มาว่ามาจากที่ไหนแต่ว่าเป็นการ
ค่ะ
เรียกว่านำอิทธิพลของการตีลูกขนไก่เนี่ยนะมาตีกันในอังกฤษนะครับ
อืม ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศจีนเนี่ยนะโอ้โหเป็นต้นกำเนิดของหลายๆสิ่งขึ้นมาบนโลกใบนี้แล้วปัจจุบันก็กลายเป็นที่ฮอตฮิตแล้วเขาเนี่ยก็ฝึกฝนจนทำได้ดีในหลายๆชนิดกีฬาด้วย
ถูกต้อง ใช่ครับจริงๆเป็นเซอร์ไพรส์ของผมเหมือนกันนะแล้วก็เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆคนก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าประเทศจีนคิดค้นกีฬาฟุตบอล
ใช่
กอล์ฟนะครับผมเซอร์ไพรส์มาก
อืม
และช่วงหน้านะครับมารู้กันว่าที่มาที่ไปของการมีใบเหลืองใบแดงในกีฬาฟุตบอลนั้นมาได้อย่างไรสักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยทีวีไดเรกชีวิตดีดีมีได้ทุกวัน
กลับเข้าสู่รายการสปอร์ตปังๆครับอันนี้คือช่วงเรื่องดังปังๆนะครับกับที่มาที่ไปของใบเหลืองใบแดงในกีฬาฟุตบอลครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าขอแบบเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของวันตรุษจีนก่อนละกันเรื่องของสีแดงอ้าวมันมีใบแดงใช่ไหม
มีใบแดงก็ต้องมีสีแดง
<laughs> ถูกต้องค่ะ
โอ้เชื่อมได้ดีมาก
เชื่อมได้ดีเนาะแล้วกันนภัทรก็ใส่เสื้อสีแดง
ครับ โอเค
กันนภัทรอีกแล้วนะคะคือวันตรุษจีนนะคุณผู้ชมเป็นที่รู้กันนะคะว่าสีที่เป็นสิริมงคลแล้วเรามักจะเห็นคนใส่เสื้อสีนี้มากที่สุดในวันตรุษจีนนั่นก็คือสีแดงเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ถามว่าทำไมมันถึงเป็นสีแดงนะคะ
รับทรัพย์เหรอ
ก็มันถือว่าเป็นสิริมงคลก็อาจจะทุกด้านไปเลยอะไรเงี้ยแต่มันมีที่มามากกว่านั้นนะคะเพราะว่ามันเป็นความเชื่อในอดีตค่ะในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่เขาเล่าต่อกันมาเนี่ยค่ะ
อ่าฮะ ครับ
คือเขาบอกว่าในช่วงนั้นเนี่ยมันจะมีอสุรกายที่ชื่อว่าเหนียน เหนียนคือตัวแบบนี้แล้วก็ออกอาละวาดมาหาชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยออกอาละวาดไปทั่วเลยนะคะแต่ประเด็นคือเหนียนเนี่ยเขากลัวเสียงดังเนี่ยก็เลยมีการจุดประทัดปึ้งปังปึ้งปังกันแล้วเขาก็กลัวสีแดง
ครับ ก็เลยต้องมีการใส่สีแดงเพื่อป้องกันตัวเหนียนนี้
ใช่แล้วก็มีการจุดประทัดในวันตรุษจีนด้วย
อ๋อเหนียนนี่เอง
เพราะเหนียนเลย
ที่มาที่ไปของสีแดงแล้วก็ประทัดที่เกิดขึ้น
ถูกต้อง
นะครับเพื่อเป็นการขับไล่ตัวเหนียนนี่เอง
รวมไปถึงแบบอุปกรณ์ตกแต่งบ้านอะไรต่างๆในช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเขาก็จะนิยมแบบตกแต่งด้วยสีแดง
มีโคมต่างๆ
ใช่โคมจีนสีแดงหรืออะไรก็ตามที่เป็นสีแดงเพราะว่าเป็นสีมงคลมากๆสำหรับคนจีนจริงๆนะคะ
ครับแต่สำหรับกีฬาฟุตบอลนะครับคือสิ่งที่นักกีฬาฟุตบอลเนี่ยไม่อยากเห็นที่สุดเพราะว่ามันคือใบที่บอกว่าคุณเนี่ยนะฮะถูกไล่ออกจากการแข่งขัน
ใบแดง
เราจะมารู้ถึงที่มาที่ไปของใบแดงใบเหลืองของกีฬาฟุตบอลนะครับผมซึ่ง
ค่ะ
สีแดงเนี่ยเป็นสีที่นักกีฬาฟุตบอลไม่ได้อยากให้เกิดขึ้นจากผู้ตัดสินนะครับผมถึงแม้ว่ากีฬาฟุตบอลนะครับจะถือกำเนิดที่ประเทศจีน
ค่ะ
ไม่ใช่อังกฤษครับผมแต่ว่า ใบเหลืองใบแดงเนี่ยนะครับผมต้นกำเนิดเป็นการคิดค้นที่ประเทศอังกฤษครับผมในการเริ่มใช้ใบเหลืองใบแดงครั้งแรกเนี่ยนะฮะในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 1970 ครับที่กรุงเม็กซิโกซิตี้นะฮะโดยผู้ตัดสินที่คิดค้นเนี่ยคือผู้ตัดสินฟุตบอลโลกชาวอังกฤษชื่อว่า เคนแอสตัน
นี่นักฟุตบอลทั่วโลกจะจดจำชื่อนี้ตลอดไป
เคนแอสตันคุณเป็นคนคิดค้นใบเหลืองใบแดงนี้ขึ้นมา
<laughs> นี่แต่เขามีที่มานะเขามีไอเดียของเขานะคะก็คือมาจากสัญญาณไฟจราจรค่ะไฟเหลืองคือเตรียมหยุดถูกไหมไม่ใช่เหยียบคันเร่งนะคะคุณผู้ชมไฟเหลืองคือเตรียมหยุดส่วนไฟแดงก็คือหยุดสนิทค่ะ
ครับ อืม อ่า อ่าอ่าอ่า ใช่ครับ
ซึ่งเวลานักเตะเองแล้วก็ผู้ชมเนี่ยเห็นผู้ตัดสินชูใบเหลืองขึ้นมาปั๊บเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ หมายถึงอะไรคือไม่ต้องประกาศออกมาบอกเลยว่านี่คนนี้เขาทำอย่างนี้จะต้องเตรียมตัวนะอย่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องพูดอะไรเลยคือชูใบเหลืองขึ้นมาก็เป็นที่รู้กันทั่วประเทศมันเป็นภาษาสากลไปแล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับผมยังไม่มีการใช้ใบเหลืองใบแดงเนี่ยนักเตะผู้ชมนะครับก็จะมีความสับสนเรื่องว่าเฮ้ยคนนี้โดนใบเหลืองไปแล้วหรือยัง
ค่ะ
โดนใบแดงหรือยังนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยก็จะใช้วิธีในการจดเอา
อืม
ว่าอ๋อคนนี้เบอร์นี้ ถูกใบเหลืองไปแล้วนะครับผมแต่ว่า
ค่ะ
พอหลังจากที่มีการคิดค้นใบเหลืองใบแดงปุ๊บเนี่ยก็สามารถทำให้มีการทำงานแล้วก็จดจำกันได้ง่ายมากขึ้นเคนแอสตันนะครับคนที่คิดค้นใบเหลืองใบแดงเนี่ยก็คิดว่าเฮ้ย จะแก้ปัญหานี้ยังไงดีนะฮะวันหนึ่งครับเคนแอสตันเนี่ยเขาก็ได้ขับรถอยู่ครับที่ถนนเคนซิงตันครับไฮสตรีทประเทศอังกฤษนะฮะ ก็จะมีสัญญาณไฟจราจร
ค่ะ
ไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดง แล้วเขาก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเฮ้ย มันประยุกต์ใช้กับกีฬาฟุตบอลได้นี่นานะครับโดยให้การตัดสินใบเหลืองเนี่ยเปรียบเสมือนกับการที่ให้นักฟุตบอลนะครับ
เออ
take it easy หรือว่าใจเย็นๆโดนเตือนแล้วนะครับผมส่วนการให้ใบแดงนะครับ
น่า ใจเย็นโดนเตือนแล้วนะใจเย็นนะเออ
เป็นการสั่งนักฟุตบอลว่า stop you are off หยุดคุณออกไปเลย
เออ ก็คืออันนี้เด็ดขาดแล้วโดนไล่แน่นอน
ใช่ครับนี่คือไอเดียที่เกิดจากการที่เขาขับรถติด
นี่ ค่ะ
นะฮะและเห็นไฟจราจรก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่า มันใช้กับฟุตบอลได้
แล้วก็ยังมีต่อด้วยนะคะในปี 1974 ก็เคนแอสตันคนเดิมเนี่ยแหละค่ะก็เป็นผู้ที่คิดค้นการใช้ป้ายประกาศชูเวลาที่มีการเปลี่ยนตัวนักฟุตบอลด้วยเพื่อให้แบบ
ครับ หลายคนก็จะเห็นว่าแบบ ชูป้ายใหญ่ๆ
ใช่
เปลี่ยนเบอร์นี้แทนเบอร์นี้
เนี่ยก็จะเข้าใจกันโดยทั่วโลกสำหรับแฟนๆกีฬาฟุตบอลอะไรแบบนี้เราก็จะทราบกันดีนะคะทุกป้ายที่ชูทุกใบที่ชูก็จะเป็นแบบกติกาที่รู้กันทั่วโลกเลย
อ่า ครับ ถูกต้องครับนี่ก็คือกติกาแล้วก็
ดี
สิ่งที่เกิดขึ้นโดยเคนแอสตัน
ค่ะ
คนอังกฤษนั่นเอง
ใช่ค่ะ
นะครับ
และตอนนี้นะคะเรามาถึงช่วง Q&A สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุกันค่ะนี
มาอยู่กับเราอีกแล้วนะครับผมอย่างที่เกริ่นไปต้นรายการครับคุณอาครับว่าคุณอาเนี่ย
่
ไปเมืองจีนบ่อยมาก นะครับบ่อยไหมฮะอยากรู้ว่า
ไปเมืองจีนครั้งแรกเมื่อปี 2520
โอ้โห
ยังไม่เกิดเลยอ่ะคุณ
ยังไม่เกิด
โอ้ยัง
อา
คุณอา
ไม่เกิดนะ
ยังเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ไปตอนนั้น ไปเพราะว่ารัฐบาลจีน คือคณะกรรมการโอลิมปิกของจีนเชิญไปเพื่อถาม เรื่องเกี่ยวกับเมืองไทยที่จะเป็นเจ้าภาพในปีรุ่งขึ้น ปี 2521 เนี่ย
ครับ
บ้านเราเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมส์
ค่ะ
อ่า
จีนก็ส่งนักกีฬามาแข่งขันเขาก็อยากรู้ว่า เขาเตรียมตัวกันยังไงบ้าง
อืม
สถานที่แข่งขันเป็นยังไงบ้าง อยากได้รายละเอียดทั้งหมดเพื่อเตรียมตัวของเขาเอง
อืมครับผมแล้วอยากรู้ว่าอะไรที่คุณอาประทับใจบ้างครับ
อ๋อ
สิ่งที่จดจำก็คือเพราะว่าเป็นประเทศแรกที่ผมไปต่างประเทศเป็นครั้งแรกในชีวิต
อ๋อ
อ๋อ
ตอนนั้นอายุ23 24ประมาณนี้ฮะ
ค่ะ
อืมอืม
ไปถึงเมืองจีนคือเราเรียนเมืองจีนมาเยอะ ตอนเรียนมหาวิทยาลัยก็เรียนประวัติศาสตร์จีน
อืม
อ๋อ
ไปถึงปักกิ่งเราตกใจเลย บนถนนมันมีจักรยาน
ครับ
90% ของการจราจรบนถนนในปักกิ่งเนี่ยเป็นจักรยาน
โอ
เอาเขาไม่ขับรถยนต์
้
มีน้อยมีน้อยมีน้อยเหมือนกับใครไปฮานอยไปโฮจิมินห์ซิตี้เดี๋ยวนี้
มอเตอร์ไซค์กันเหรอครับ อือฮึ
บนถนนเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์
ครับ
อืม
แต่อันนี้เมื่อช่วงนั้นแต่ว่าช่วงนี้มันยังเหมือนเดิมไหมครับ
แล้ว จักรยานไม่มากแล้วเดี๋ยวนี้ความเจริญของจีนเร็วมาก
ครับ อืม
ค่ะ
อย่างผมไปปี 2520 นั้นสนามกอล์ฟก็ไม่มีนะฮะ เพราะเป็นกีฬาต้องห้าม
อืม
ถือว่าเป็นกีฬาในทุน
อ้าว อ๋อเหรอคะ
แต่พอปีเริ่มครั้งแรกของจีนอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยมีเมื่อเป็นพันปีมาแล้ว
ครับ
กลับมามีอีกครั้งหนึ่งคือปี 1984 สนามกอล์ฟเริ่มสร้างขึ้นมาแต่แป๊บเดียวจากปี 1984 มาถึงวันนี้มีสนามทั้งประเทศ 500 กว่าสนามแล้ว
อ
อ่าฮะ
และนักกอล์ฟืมากมายมหาศาล
ม
อ
โหืเขาเติบโตเร็วมากเลยนะคะ
ม เร็วมาก
กีฬาก็เติบโตเร็ว
ครับ
เศรษฐกิจก็เติบโตเร็ว
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าคนแบบประชากรเขาเยอะมากๆใช่ไหมคุณอาตอนนั้นที่ไปคนเยอะไหมคะ
ใช่ใช่เยอะจริง
พอหลังเลิกงานแล้วโอ้โห แน่นมาก คนบนถนนนี่เยอะจริงๆไม่ว่าจะเป็นที่ปักกิ่งเซี่ยงไฮ้เยอะมาก
ครับ ผมเคยขออนุญาตแชร์ครับผมเคยไปมาครั้งหนึ่งเหมือนกันครั้งเดียวในชีวิตแล้วก็ไปทำ
ค่ะ อ่าคุณไปเมืองอะไร
ไปเมืองปักกิ่งครับ
ค่ะ
ก็ไปทำงานเหมือนกันหลังจากเป็นเดอะสตาร์ใหม่ๆ สิ่งที่จำได้คือผู้คนครับหลังจากทำงานอย่างที่คุณอาบอกผมแล้วผมอยู่บนตึกข้างบนอ่ะชั้นสูงๆหน่อยแล้วมองลงมาประมาณ4-5
อืม ค่ะ
โมงที่เลิกงานกันปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
นึกว่ามดนะครับ
ทำไมเขากัดเจ็บเหรอคะ
เพราะว่า ตัวเล็กครับคนเยอะด้วย
อ๋อ อ๋อ
แล้วแบบเดินเต็มถนนข้างๆอ่ะโอ้โหแล้วเขาเดินกันได้ยังไงอ่ะแล้วถ้ามีโรคระบาดตอนนั้นนะผมว่า <laughs> ไม่มีทางที่จะแบบ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ติดเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
เออ
เมืองจีนยุคเมื่อ40 ปีก่อนโน้นเนี่ยที่ไปเนี่ยห้องน้ำห้องท่าไม่สะอาดเลย
อืม
ค่ะ
แต่มาถึงวันนี้สะอาดมาก
อืม
เมื่อก่อนนี้เราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยพอไปเห็นห้องน้ำนี่ไอ้สิ่งที่เราปวดไม่ว่าจะปวดทุกหนักทุกเบาเนี่ยมันจะหายปวดทันที
อืม ขึ้นชื่อแหละอะสมัยก่อนเมืองจีนปุ๊บ
ทำมาก่อนเนาะ
คน
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่
ปรับตัวแล้วเนาะ
ว่าเขา
ก็อย่างที่บอกว่า
คุณอา
เป็นสมัยใหม่แล้ว
ประเทศจีนก็คือเติบโตอย่างเร็วมากๆ
อ่า
ใช่
ทุกด้านเหมือนกัน
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสแบบว่าได้ไปมาแล้วก็แบบอาจจะรู้ว่าประสบการณ์อาจจะคล้ายๆกับคุณอาหรือว่าตรงกันหรือถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปปัจจุบันนี้เนี่ยเขาไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
นะครับผม ครับ ใช่ครับ
ก็ลองไปเที่ยวกันดูถ้ามีโอกาสแล้วก็รอให้โอมิครอนเจือจางก่อนด้วยนะคะ
ถูกต้องครับจะได้ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ขอบคุณคุณอาพิษณุมากๆค่ะ
ขอบคุณคุณอานะครับ แล้ววันนี้นะครับเวลาของรายการหมดลงแล้วครับพบกันใหม่ทุกวันเสาร์8 โมงตรงทางช่องวันแห่งนี้นะครับผมกับรายการสปอร์ตปังปัง
สปอร์ตปังปัง
วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
5 กุมภาพันธ์ครับเป็นวันครบรอบ37 ปีวันคล้ายวันเกิดของคริสเตียโนโรนัลโด แต่ว่าโรนัลโดไม่ใช่นามสกุลของเขาครับแล้วโรนัลโดนามสกุลอะไร
นอกจากนี้นะคะชื่อของโรนัลโดเนี่ยเป็นชื่อที่พ่อแม่ในโปรตุเกสแล้วก็บราซิลเนี่ยนิยมตั้งให้ลูกมากๆเลยแต่ชื่อเมสซี่ค่ะเป็นชื่อที่ทางการอาร์เจนตินาซึ่งเป็นบ้านเกิดของเมสซี่เนี่ยสั่งห้ามเลยว่าพ่อแม่ที่นั่นห้ามตั้งชื่อลูกว่าเมสซี่เด็ดขาดเป็นเพราะอะไรติดตามได้ในรายการสปอร์ตปังปัง
อืม สปอร์ตปังปัง